ยกตัวอย่างเป็นอะโวคาโดท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับต้นไม้อื่น ได้เช่นเดียวกันนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องตัดก็คือว่า เราจะตัดแต่ง ให้มันได้ทรง คำว่าได้ทรงก็คือให้สูงจากพื้น แปดสิบหรือหกสิบเซน พอเหมาะพอดีคำว่า หกสิบแปดสิบ เซนนี้เอาอะไรมาวัด นะก็หมายความว่า กิ่งมันไม่ระพื้นนะครับกิ่งมันไม่ย้อยไปหาพื้นก็นำเชื้อโรคเข้ามาสู่ลำต้นได้อันที่สองก็คือ สะดวกสำหรับการที่เราจะก้าวขาขึ้นลำต้น สำหรับเหยียบกิ่งเพื่อจะไปเด็ดผล เก็บผลในอนาคตในลักษณะนี้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะสะดวกบางคนก็ตัดที่ห้าสิบ บางคนก็ตัดที่หนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเรามาดูลักษณะต้นก่อนตัดลักษณะต้นก่อนตัดนั้นจะเป็นทรงทึบตัน แสง ไม่ส่องถึงตรงกลางพื้นดินไม่ได้รับแสงพอพื้นดินไม่ได้รับแสงกิ่งข้างล่างก็จะเกิดอาการ ทิ้งใบทิ้งกิ่งก็คือจะกิ่งแห้งนั่นเองนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องรีบตัด เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือหลังจากที่หมดฝนแล้วเราก็จะเตรียมต้นเพื่อที่จะเร่งดอก นะครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุง ให้มันเกิดดอกเกิดผล ในช่วงกุมภามกรากุมภาที่จะถึงหนาวถึงตรงนี้นะครับเพราะว่าทรงพุ่มขณะนี้ต้นปีครึ่งก็ได้แล้วนะก็อาจจะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูนะครับว่าการตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะรองรับ การออกดอกนั้นทำอย่างไร เนื่องจากว่าข้างล่างนี้ไม่ได้รับแสงพอไม่ได้รับแสงกิ่งข้างล่างก็จะเริ่มตายเริ่มแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดกิ่งข้างล่างทิ้ง นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องตัดแต่งกิ่งก็เพราะว่าแสงไม่ได้ข้างล่างไม่ได้รับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เราจะต้องตัดก็คือตอนนี้เราจะตัดให้สูงประมาณห้าสิบนะครับเพราะว่ากิ่งตรงนี้จะหกสิบ แปดสิบก็คงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ากิ่งใหญ่ก็อยู่ประมาณห้าสิบเราก็จะตัด กิ่งที่ชี้เข้าข้างในนะครับบังเอิญกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งที่แห้งเห็นไหมครับชี้เข้าข้างในทรงพุ่ม แล้วเราก็ ตัดทันที นะครับ กิ่งนี้ก็เช่นเดียวกันคือกิ่งที่ชี้เข้าข้างในลำต้นนะครับ นะครับตรงกลางก็จะโล่งนะครับ ครับลำดับที่สองที่ถัดไปก็คือเราจะตัดกิ่งที่มันเล็กๆโตไม่ทันเพื่อนนะครับทิ้งไว้ยังไงก็โตไม่ทันเพื่อนคำว่าโตไม่ทันเพื่อนท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะก็คือกิ่งประเภทนี้นี่เอง นะครับที่จะแย่งอาหารเราก็ตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านถัดไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ในด้านนี้เราก็จะเห็นว่า มันมีกิ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากยาฆ่าหญ้าบ้างอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะตัด ในบางส่วน ในกิ่งที่ชี้ลงชี้ลงดินอย่างนี้เราก็ตัด การตัดแต่งกิ่งเพื่อรองรับ การออกช่อดอก แตกต่างยังไงกับการตัดแต่งกิ่งธรรมดาทั่วไป นั่นก็คือเราจะมีการเหลากิ่ง การเหลากิ่งก็คือการตัดกิ่ง แขนงที่อยู่ด้านข้างนี้บางส่วนออกไป บางส่วนเท่าไหร่ก็คือประมาณห้าสิบหรือครึ่งหนึ่งของกิ่งทั้งหมดนะครับ ที่มันยาวเฟ้ยลดลงลงลังเหล่านี้กิ่งด้านข้างเหล่านี้เราก็จะตัดออกไปเพื่อรองรับการออกดอกเพราะว่า ในอะโวคาโดหรือต้นไม้บางประเภทบางชนิดนั้นท่านผู้ชมต้องสังเกตดูนะครับว่าการออกดอกนั้นเกิดขึ้นที่ กิ่งหรือว่าเกิดขึ้นตรงที่ ตรงปลายช่อนะครับปลายช่อใบเหล่านี้ต้องสังเกตดูนะครับอะโวคาโดต้นนี้หรือทั่วไปเนี้ยมันก็จะออกตรงปลายช่อนะครับไม่ออกตรง ใต้ท้องกิ่งเหมือนทุเรียนนะครับอันนี้เราก็ตัดเหลาไปลักษณะอย่างนี้ประมาณครึ่งหนึ่งไม่เกินกว่านี้เนื่องจากว่า เราก็ต้องใช้ใบในการสังเคราะห์แสงเพื่อให้ลำต้นสะสมอาหารเช่นเดียวกันนะครับและการตัดแต่งกิ่งนั้นเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งครั้งเดียวเราก็ทยอยตัด นะครับ อันนี้จะเป็นการตัดรอบแรกเพราะฉะนั้นกิ่งที่หนึ่งก็เรียบร้อยไปแล้วเราก็ใช้หลักการอันนี้เช่นเดียวกันในการตัดแต่งกิ่ง ที่สองและที่สามนะครับเดี๋ยวรอผลสำเร็จนะครับ